สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนนทบุรี ตั้งอยู่ชั้น 4 ภายในอาคารศาลากลางหลังใหม่ ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี การเดินทางนอกจากรถประจำทางแล้ว ก็ยังสามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วง ลงที่สถานีศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีได้เลยค่ะ ฝ่ายบริหารทั่วไป สำนักงานประกอบไปด้วย 4 กลุ่มงาน 1 ฝ่ายบริหาร และ 2 กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ มีสหกรณ์ในความรับผิดชอบจำนวน 79 แห่ง และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 5 แห่ง การดำเนินงานตามแผนและการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปี แบ่งออกเป็น 3 ช่วง คือช่วงก่อน ช่วงระหว่าง และช่วงหลังได้รับการจัดสรรงบประมาณ ภาพรวมงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 แบ่งออกเป็น 4 แผนงาน รวมงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรทั้งสิ้น 6 ล้านบาทเศษ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ กิจกรรมนำลูกหลานกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร ปัจจุบันภาคการเกษตรของไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ ลูกหลานเกษตรกรไม่สนใจประกอบอาชีพเกษตรกรรม กระทรวงเกษตรจึงมีนโยบายที่จะสร้างแรงจูงใจให้คนรุ่นใหม่หันกลับมาทำอาชีพการเกษตรมากขึ้น กรมส่งเสริมสหกรณ์จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนนทบุรีได้ดำเนินโครงการดังกล่าว โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 1 ราย คือนายนพดล กลัดอยู่ อยู่ท้องที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ ซึ่งมีอาชีพทำนา และเป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรบางใหญ่จำกัด โดยให้คำแนะนำ ส่งเสริม สนับสนุนองค์ความรู้ในด้านปัจจัยการผลิต รวมถึงสร้างอาชีพการเกษตร เพื่อสร้างรายได้ให้แก่สหกรณ์ ให้มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืนในด้านต่างๆ ส่งผลให้เกษตรกรเป้าหมายเข้าถึงองค์ความรู้ด้านการผลิต สามารถสร้างอาชีพการเกษตรอย่างยั่งยืน กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางดวงพรฤทธิชัย นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนนทบุรี วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการส่งเสริมสหกรณ์โดยใช้หลักการควบคุมภายใน เพื่อเป้าหมายสู่สหกรณ์ดีเด่น วิธีการส่งเสริมสหกรณ์โดยการประสานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ คัดเลือกสหกรณ์เป้าหมาย และเข้าแนะนำสหกรณ์โดยใช้หลักการควบคุมภายในในการดำเนินงานของสหกรณ์ โดยให้ความรู้กับคณะกรรมการดำเนินการ ฝ่ายจัดการ และสมาชิก ซึ่งการควบคุมภายในจะมองในทุกๆด้านของการดำเนินงานของสหกรณ์ว่ามีการควบคุมความเสี่ยงในทุกขั้นตอนหรือกระบวนงานหรือไม่ การควบคุมความเสี่ยงมีเพียงพอหรือไม่ ถ้าไม่เพียงพอยังเกิดความเสี่ยงหรืออุปสรรคในกระบวนงาน ก็จะต้องกำหนดวิธีการควบคุมใหม่ เพื่อให้การควบคุมภายในมีประสิทธิภาพยิ่ง
กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิตา เซาสูงเนิน กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนนทบุรี ณ ที่แห่งนี้สหกรณ์การเกษตรไทรน้อย จำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการประกวดสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2565/2566
กลุ่มตรวจการสหกรณ์ การตรวจการสหกรณ์โดยทีมตรวจสอบระดับจังหวัด นายทะเบียนสหกรณ์ได้มีคำสั่งแต่งตั้งผู้ตรวจการสหกรณ์ประจำจังหวัดนนทบุรี จำนวน 6 ชุด ร่วมกันตรวจสอบสหกรณ์เป้าหมายที่อยู่ในความรับผิดชอบจำนวน 29 แห่ง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและดำเนินงานด้วยความโปร่งใส ทีมที่ 1 รับผิดชอบ 5 สหกรณ์ ทีมที่ 2 รับผิดชอบ 5 สหกรณ์ ทีมที่ 3 รับผิดชอบ 4 สหกรณ์ ทีมที่ 4 รับผิดชอบ 5 สหกรณ์ ทีมที่ 5 รับผิดชอบ 5 สหกรณ์ และทีมที่ 6 รับผิดชอบ 5 สหกรณ์ ผลการดำเนินงาน คณะผู้ตรวจการได้เข้าตรวจการสหกรณ์แล้วจำนวน 22 แห่ง คิดเป็น 75.9% กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 การใช้แอปพลิเคชัน Smart CM ปัจจุบันการดำเนินกิจการของสหกรณ์ประเภทออมทรัพย์ มีการดำเนินธุรกิจที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิก กรมตรวจบัญชีสหกรณ์จึงได้พัฒนาระบบบัญชีด้วยนวัตกรรม นำสหกรณ์ก้าวหน้าด้วยคุณธรรม จึงเกิดนวัตกรรม 4M เพื่อช่วยในการบริหารงานสร้างความเข้มแข็งให้สหกรณ์ ซึ่งกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 ได้แนะนำให้สหกรณ์นำแอปพลิเคชันนี้ไปใช้ เพื่อให้ตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลหุ้น ข้อมูลเงินฝาก ข้อมูลการกู้ของสมาชิก เพื่อให้สมาชิกหรือสหกรณ์มีการตรวจสอบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์ ซึ่งมีสหกรณ์ออมทรัพย์จำนวน 9 แห่งที่อยู่ในความรับผิดชอบ ได้ใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวแล้ว กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 การเข้าแนะนำสหกรณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้ารับการคัดเลือกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรดีเด่น ในแต่ละปี กรมส่งเสริมสหกรณ์จัดให้มีการคัดเลือกสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นแต่ละประเภท เพื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลโล่ดีเด่นแห่งชาติในวันพืชมงคลของทุกปี กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 เห็นถึงความสำคัญของสหกรณ์ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์จึงได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมร่วมกับสหกรณ์ดังนี้ 1. เข้าตรวจสอบคุณสมบัติสหกรณ์ 2. แนะนำสหกรณ์ให้จัดทำโครงการ เพื่อพัฒนา ปรับปรุง หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ 3. ทบทวนโครงการ พัฒนาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 4. ให้คำปรึกษาแนะนำในเรื่องการจัดสวัสดิการ รวมทั้งการพัฒนาอาชีพและส่งเสริมรายได้ 5. ให้คำปรึกษาแนะนำกิจกรรมทางสังคม ประเพณีที่มีให้กับชุมชน เพื่อมุ่งผลให้สหกรณ์ได้รับการคัดเลือกสหกรณ์ดีเด่น